สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลัดดา กรวิรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนหันวิทยายน บรรจุรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า แล้วได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนโนนหันวิทยายน เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน รวมรับราชการ ยี่สิบแปด ปี คติประจำใจและก็ข้อคิดในการทำงาน ทำงานต้องจริงจัง คบคนต้องจริงใจ ทำงานทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านการสอน งานที่ได้รับมอบหมาย และงานอื่นๆ อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เราต้องยึดถือระเบียบวินัย กติกา จรรยาบรรณ ทำตนให้เป็นคนคิดบวกอยู่เสมอ ทำงานเราต้องทำให้เด็กด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนค่ะ ความประทับใจที่มีต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เป็นได้มาเป็นบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นครอบครัวที่ใหญ่แล้วก็อบอุ่น มีหัวหน้าครอบครัวนะคะ ที่เห็นความสำคัญทางด้านการศึกษา ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนทางด้านงบประมาณนะคะ อาคารสถานที่สื่อการสอน อุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนทุกปีการศึกษาค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ